สร้างบ้านหลังน้อยๆงบประหยัดเฮ็ดเอง อี พี ที่ยี่สิบเก้าค่ะย้อนว่างบประหยัดเนาะจ้ะจังได้เฮ็ดเอาเองนะคะ ทุกคนลงมือเฮ็ดเองแบบนี้นะคะบ่แม่นเรื่องง่ายแล้วก็บ่แม่นเรื่องยากค่ะ การที่เฮามีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมนะคะ จะเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นค่ะ คือจังไม้ฝาเฌอร่าจังซี่เนาะค่ะก็จะต้องใส่หินเจียนะคะ ในการตัดเครื่องไม้เครื่องมือที่ใส่ในการสร้างบ้านหลังนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นของมาซารุทั้งเบิดเลยนะคะบ่ว่าจะเป็นหินเจียไหลซ้ายเนาะค่ะเลื่อยวงเดือนนะคะ สว่านเนาะค่ะ สินค้าของมาซารุใส่ดีทุกโตเลยค่ะ จากประสบการณ์ที่ได้ใส่งานมานะคะ ทุกคนสว่านนี่ก็ใส่งานแบบสมบุกสมบันแฮงเด้ค่ะ ทุกคนเฮ็ดตกกับปานนั้นเนาะจ้ะตกจักเท่าใดเทื่อมื้อนี้นะมื้อนี้นอกจากก็เฮ็ดเองคนเดียวนะคะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือยังงงๆอยู่เลยนะคะ ว่าเฮาสิเอาไม้ฝาเฌอร่าขึ้นคนเดียวได้จังใดนะคะเว้าง่ายๆว่าเฮ็ดมา สองสาม มื้อแล้วบ่ทันได้เก็ตอยู่นั่นนะอันนี้ก็ตั้งแต่สิเฮ็ดอย่างเดียวเด้ค่ะบ่ได้ไปหาข้อมูลอีหยังเลยนะคะ ที่จริงแล้วมันมีคนสอนคือกันนะคะ วิธีการเอาไม้ฝาเฌอร่าขึ้นคนเดียวจังซี่เนาะค่ะณตอนนั้นก็คิดบ่ออกหรอกค่ะทุกคน อย่างที่ปุ้ยเคยได้บอกไปเด้อจ้าว่าหน้าต่างบ้านนี่ฝั่งทางซ้ายมือนี่นะคะ มันดอกแล้วเนาะค่ะไม้มันผุนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะต้องไปหาซื้อมาเปลี่ยนใหม่ค่ะไม้ฝาเฌอร่าที่ซื้อมาก็คิดว่าน่าจะบ่พอนะคะ ทุกคนปุ้ยซื้อมาแค่สี่สิบแผ่นเนาะค่ะไม้ฝาเฌอร่าแผ่นหนึ่งตกแผ่นละหนึ่งร้อยสิบบาทเลยนะคะปุ้ยคิดว่าปุ้ยจะต้องไปซื้อมาเพิ่มอีกประมาณยี่สิบแผ่นเนาะค่ะคิดว่าน่าจะพอแอมทั้งเบิดหลังนี่นะคะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งปุ้ยก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่ขนาดบ้านบ่ทันได้แล้วของยังเริ่มหลายแล้วจ้ะบ่จักโต๊ะบ่จักเก้าอี้นะคะขนมาตั้งแต่บ้านพุ่นละพักยกกินข้าวเที่ยงก่อนจักข้าวนึงเนาะจ้ะมื้อนี้นะคะ มีซอยจุพร้อมเด้อค่ะ แต่ว่าปุ้ยก็กินบ่เป็นดอกเด้อจ้ะทุกคนปุ้ยก็ถ่ายกินต้มสุกเอาหลังจากกินข้าวแล้วเนาะจ้ะทุกคนปุ้ยก็นอนพักผ่อนอยู่ข้าวนึงเลยนะคะ เพราะว่ามื้อที่ปุ้ยเฮ็ดนะคะ มันแดดเนาะจ้ะปุ้ยจะบอกว่าฟังทางนั้นเนาะจ้ะปุ้ยบ่ได้วัดระดับน้ำเด้ค่ะทุกคนบัดที่นี้เนาะค่ะพอเฮ็ดไปสักพักนึงมันเริ่มบ่ตรงเด้ค่ะทุกคนปุ้ยก็เลยแบบว่าฟังนี่ก็เลยแบบพยายามวัดระดับน้ำเอานะคะ ช่วงนี้เวลาที่ฝนตกมาค่ะ ทุกคนมักจะสาดมาจากทางนี้เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกค่ะก็เลยจะพยายามแอมฝั่งทางนี้ให้มันแล้วซะก่อนเดี๋ยวหลังจากที่เฮ็ดแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวจะต้องไปหาซื้อซิลิโคนนะคะ เอามายิงอุดหมองนี้เนาะค่ะหมองที่เป็นช่องว่างระหว่างไม้ฝาเฌอร่านะคะ ปุ้ยยิงเองอะค่ะ ทุกคนยิงกับบ่แน่นกับปานนั้นเด้ค่ะ เวลาที่เฮาจับไปมันจะรู้สึกว่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กจังซี่นะบัดลางเทื่อแบบว่าเฮายิงแฮงโพดไม้ฝาเฌอร่าก็แตกจังซี่ค่ะ ทุกคนวิกยานไม้ฝาเฌอร่าแตกกับปานนั้นค่ะ ก็เลยบ่กล้ายิงแบบว่าแฮงเกินไป บัดที่นี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาค่ะเริ่มเข้าใจวิธีการเอาไม้ฝาเฌอร่าขึ้นคนเดียวแล้วนะคะ เพราะว่าเฮามีอันแนวจับอยู่นั่นนะค่ะ ทุกคนปุ้ยก็จะวางไม้จับไว้นะคะ บัดที่นี้เนาะค่ะเอาไม้ฝาเฌอร่ากายเอาค่ะ มันก็บ่ตกได้ล่ะปุ้ยก็เฮ็ดได้อยู่จะบอกว่าตัดไม้ฝาเฌอร่าผิดไปตั้งสองแผ่นค่ะย้อนว่าช่องว่างว่างหน้าต่างนี่ล่ะก็เลยแบบว่าแก้ปัญหาเอาแบบว่าเอาเลยนะคะ ทุกคนมันก็อาจจะบ่ได้สวยเนียบแฮงเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังนะคะสร้างหัวมันเถาะสรุปแล้วก็คือได้ซ้ำนี่ค่ะ ทุกคนไม้ฝาเฌอร่าสี่สิบแผ่นนะคะยังเหลืออีกฝั่งทางทิศตะวันออกอีกเนาะค่ะเดี๋ยวจะต้องไปซื้อไม้ฝาเฌอร่าเพิ่มค่ะ แล้วก็ย่างด้านบนนะคะปุ๋ยจะแกะออกจากสีเทาค่ะจะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันกับไม้ฝาเชื้อราที่เฮ็ดผนังนะคะ อุปกรณ์ที่เฮาใส่ค่ะทุกคนนี่นะคะ เป็นของมาสลุทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนใช้ดีมาก หินเจียลายซ้ายนี่ค่ะดามจับเขากระชับมือนะคะ แล้วก็มีแบบว่าระบบป้องกันค่ะที่ดีมากๆเลยนะคะ เวลาที่เฮาตัดเบี้ยวตัดเอียงนะคะ แบบว่าคันมันหนีบใบตัดนะเนาะจ้าเครื่องมันจะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติเลยเด้มือนี้แบบลุยงานเองจนแบบว่าเหงื่อนี่เปียกเบิดเลยค่ะเสื้อนี่เปียกเบิดเลยนะคะ จนกระทั่งลามมาถึงกางเกงด้านล่างค่ะใกล้จะค่ำแล้วเนาะค่ะไม้ฝาก็เบิดแล้วนะคะ ก็เลยว่าจะทำความสะอาดบริเวณด้านบนบ้านค่ะ อันนี้จะเป็นประตูบ้านที่ปุ้ยจะเอาใส่ด้านหน้านะคะ ทุกคนเป็นประตูวงกบคูเนาะค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปหาช่างใส่กระจกค่ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆนะคะ จะลองขับรถไปนำหาเบิ่งจะให้เพิ่นมาใส่ให้อยู่นี่เลยจังซี่นะค่ะบ่รู้ว่ามันจะสามารถใส่ได้บ่ความฝันของเฮาก็เดินทางมาได้ประมาณจัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะค่ะทุกคน นี่ปุ้ยถือว่าเป็นความฝันที่เฮาสามารถจับต้องได้นะคะ ทุกคนบ่เกินโตจนเกินไปเนาะค่ะอ้าวนี่ละเนาะจ้า สองหมื่นห้าพันเฮ็ดได้ประมาณนี้แหละนะคะ ทุกคนบ่แล้วซ้ำเนาะค่ะไม้ฝาก็บ่พอนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปซื้อเพิ่มค่ะสำหรับคลิปนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยนำนะคะ สวัสดีค่ะ